สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาติวกันในส่วนของ วิชาการบัญชีนะคะ ก็คือในตำแหน่งของ อานักวิชาการบัญชีและการเงินนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะลองมาฝึก ทำข้อสอบตามแนวข้อสอบที่ได้เลือกมาให้ทุกท่านได้ ได้ฝึกทำไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ในส่วนวันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ข้อหนึ่งนะ โอเคพร้อมนะคะ ค่ะ ข้อหนึ่ง การบัญชีหมายถึงข้อใดนะคะ อ่ะ อย่างแรก หนึ่ง การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย หรือว่าจะเป็นข้อสอง การจัดหาข้อมูลทางการเงินของกิจการค้า หรือว่าจะเป็นการจดบันทึกรวบรวมและสรุปข้อมูลทางการเงิน หรือว่าสี่ การจดบันทึกจำแนกสรุปผล รายงานการเงิน หรือว่าข้อห้าถูกทุกข้อคะ อ่ะ ลองดูกันสิ ข้อนี้ข้อที่ถูกต้องการของความหมายของการบัญชีก็คือข้อสี่นะคะ การจดบันทึกจำแนกและสรุปผล แล้วก็การรายงานทางการเงินนะคะ อันนี้จำให้แม่นเลยนะ อ่ะ ข้อต่อไป งบดุลของกิจการค้าจะแสดงถึงสิ่งใดนะคะ อ่ะ ข้อหนึ่ง เขาบอกว่าผลการดำเนินงานในงวดหนึ่งหนึ่งของกิจการค้า หรือว่าเป็นข้อสอง ฐานะการเงินของกิจการ ณ วันใดวันหนึ่ง หรือว่าสาม สินทรัพย์หนี้สินและทุน ในรอบระยะเวลาหนึ่งหนึ่งของกิจการ หรือว่าข้อสี่ ส่วนของเจ้าของณวันใดวันหนึ่งคะ หรือว่าข้อห้าถูกทุกข้อคะ อันนี้ลองคิดกันหน่อยสิ อันนี้คำตอบที่ถูกต้องของมันก็คือ อะไรรู้ไหมคะ ก็คือฐานะการเงินของกิจการณวันใดวันหนึ่งค่ะ งบการงบดุลก็คืองบที่แสดงถึงสถา ฐานะทางการเงินนะคะ เขาเรียกอย่างหนึ่งก็คืองบแสดงฐานะทางการเงินค่ะ โอเคนะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ งบกำไรขาดทุนและโจทย์เขาถามว่า งบกำไรขาดทุนของกิจการค้าแสดงถึงอะไรนะ อันแรกเลย ผลดำเนินงานของกิจการในรอบระยะเวลาดำเนินงานหนึ่งหนึ่งของกิจการใช่ไหม หรือว่าข้อสอง ฐานะการเงินของกิจการค้าณวันใดวันหนึ่ง อันนี้ฐานะเราตัดทิ้งไปได้เลยเพราะเมื่อกี้มันคือฐานะแล้วถูกปะ ข้อสาม ผลดำเนิน ผลการดำเนินงานกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิณวันสิ้นปี อันนี้เราเก็บไว้ก่อน หรือว่าข้อสี่การเปรียบเทียบระหว่างรายได้และค่าใช้จ่ายในแต่ละปีคะ ลองดูซิ อ่ะ ข้อนี้ตอบในส่วนของข้อหนึ่งนะคะ อันนี้การเปรียบเทียบมันไม่ใช่นะ เปรียบมันมันเอามาหักลบกัน มาเปรียบเทียบมันใช้คำนี้ไม่ได้เนาะ เราจะใช้คำว่า ผลการดำเนินงานในรอบระยะเวลาการดำเนินงานหนึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือเรากำไรหรือขาดทุนนั่นแหละค่ะ อืม นะ อันนี้คือความหมายของงบกำไรขาดทุนนะ ต่อไปนะคะ อ่ะ อันนี้เราลองมาฝึกทำโจทย์นะ กิจการหนึ่ง มีสินทรัพย์หนึ่งแสนบาท และมีส่วนของเจ้าของ หกหมื่น บาท กิจการมีหนี้สินเท่าใดนะ อ่ะ สูตรของ ของบัญชีคืออะไรคะ สมการบัญชีสูตรคืออะไรคะ อ่ะ เดี๋ยวลองพิมพ์ดูนะคะ สินทรัพย์นะ เท่ากับหนี้สิน บวกด้วยอะไร บวกด้วยทุนนะ อ่ะ หรือว่าเราจะใช้คำว่าส่วนของเจ้าของ ก็ได้นะคะ อ่ะ โอเค ฉะนั้นเราก็มาทำการแทนค่าได้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของฝั่งสินทรัพย์ก่อนเนาะ สินทรัพย์เท่ากับเท่าไหร่บ้าง อ่ะ มี หนึ่งหมื่น นะ ก็คือมีในส่วนของ หนึ่งแสน ถูกปะ สินทรัพย์คือ หนึ่งแสน อ่ะ เนาะ หนี้สินคือเท่าไหร่ หนี้สินเขายังไม่ ไม่ หนี้สินเขายังไม่ได้บอกมาว่าเท่าไหร่ถูกปะ เราก็ เรามีแค่ส่วนของเจ้าของ เราก็มาแทนค่าตรงนี้ คือ หกหมื่น บาท อ่ะ ฉะนั้นเราเอาสองตัวนี้มาลบกัน มันจะได้เท่ากับหนี้สิน ถูกไหม อ่ะ เราลบกัน ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เท่าไหร่คะ หนึ่งแสนลบด้วย อันนี้เกินมาหน่วยหนึ่งเนาะ ลบด้วย หกหมื่น เท่ากับ เท่าไหร่คะ สี่หมื่น นะคะ ฉะนั้น สี่หมื่น แล้วเราย้อนกลับนะคะ ลองทวนตัวเลข อ่ะ สี่หมื่น บวก หกหมื่น เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งแสน ฉะนั้นสมการบัญชีก็ถูกต้องเนาะ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกของส่วนของเจ้าของ ฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือ คืออะไรคะ อ่า อันนี้อาจารย์ทำข้อหายไปแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ ก็คือ สี่หมื่น นะคะ สี่หมื่น คือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ โอเค อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อห้าเนาะ สมการบัญชีที่ถูกต้องคือ อ่า เมื่อกี้เราเพิ่งบอกไปนะ เฉลยไปแล้ว ก็คือ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ ฉะนั้นข้อนี้มีข้อไหนตรงบ้างคะ ก็คือข้อแรกเลยเนาะ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ ก็คือข้อที่ถูกต้องนะคะ สมการบัญชี นี่จำให้แม่นนะ ออกทุกปีนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่หก เขาถามว่า เมื่อเจ้าของนำสินทรัพย์มาลงทุน จะมีผลกระทบต่อสมการบัญชีคืออะไรนะคะ มีผลกระทบคืออะไรคะ ไหนลองมาวิเคราะห์กันสิ ไหนลองมาวิเคราะห์กันซิว่าผลกระทบของการนำสินทรัพย์มาลงทุนในทางบัญชีมันจะมีผลกระทบต่ออะไรนะคะ ติ๊กตอก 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 คิดออกไหมเอ่ย คิดออกไหมเอ่ย อ่า ไม่เป็นไรเนาะ โอเค เดี๋ยวจะมาเฉลยกันนะคะ อ่า สินทรัพย์มาลงทุนถูกป่ะ เราก็ลองมาทำในส่วนของทบทวนดูเนาะ อ่ะ ลอง ลอง ลองแทนค่าดู อ่ะ ลองบันทึกบัญชีดูแล้วกัน อ่ะ เดบิต สินทรัพย์มาลงทุนถูกไหม อ่ะ เดบิต อะไรเพิ่มคะ ทุนเพิ่มถูกไหม เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด อ่ะ สินทรัพย์มาลงทุน เดบิต สินทรัพย์เพิ่ม อ่ะ นะคะ ทุนก็เพิ่มด้วยเช่นกัน ก็คือส่วนของเจ้าของ ก็คือส่วนของเจ้าของ อ่า ฉะนั้น ก็จะตรงกับข้อไหนคะ สินทรัพย์เพิ่ม ส่วนของเจ้าของเพิ่ม ก็เจอข้อหนึ่งก็ถูกต้องเลย ถูกไหมคะ ข้อนี้คือข้อที่ถูกต้องนะคะ ในการที่เรานำสินทรัพย์มาลงทุนเนี่ย มีผลทำให้อย่างแรกเลยคือ ทุนของกิจเจ้าของกิจการเพิ่มนะคะ ส่วนของเจ้าของเจ้าของกิจการเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ สินทรัพย์ในกิจการก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ คือที่มาเนาะ อ่ะ ต่อไปข้อเจ็ดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการซักชักช้าเสียเวลานะคะ <laughs> อ่ะ ต่อไป โจทย์เขาบอกว่า เมื่อสินทรัพย์เป็นเงินเชื่อ จะมีผลต่อสมการบัญชีคือ คืออะไรคะ เมื่อซื้อสินทรัพย์เป็นเงินเชื่อ จะมีผลต่อสมการบัญชีคืออะไรอ่ะ เราก็ลองมาบันทึกบัญชีดูนะคะ อ่ะ ลอง ลองบันทึกบัญชีเล่นๆดู อ่ะ ดี อาร์ ซี อาร์ ไว้ก่อนเลย เดบิตเครดิตไว้ก่อนเลยเนาะ ซื้อสินทรัพย์เป็นเงินเชื่อนะ อะ อะไรเพิ่มคะ ซื้อสินทรัพย์เป็นเงินเชื่อ อย่างแรกเลยเวลาเราซื้อสินทรัพย์มา สิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นก็คือสินทรัพย์นะคะ เพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะเราซื้อสินทรัพย์มาละ อ่ะ ต่อไป อะไรลดลงคะ ปกติถ้าเราซื้อเงินสดจะเป็นเงินสดลดหรือเงินฝากธนาคารลดนะ แต่อันนี้เราเป็นเงินเชื่อถูกปะ ฉะนั้นเรายังไม่ได้จ่ายเขา เราเป็นลูกหนี้เขา ฉะนั้น ซี อาร์ ก็ต้องเราก็ต้องมีเจ้าหนี้นะคะ ก็เป็นเจ้าหนี้นะคะ จะเป็นจะจะจะเพิ่มในส่วนของหนี้สิน ฉะนั้นซื้อสินทรัพย์เพิ่มเข้ามาเข้าเข้ามาในกิจการอ่ะ สินทรัพย์เพิ่มอ่ะ ตรงกับข้อไหนบ้างคะ สินทรัพย์เพิ่มมีอันนี้หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอัน อันนี้ไม่ใช่ตัดทิ้ง อันนี้หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอัน โอเค ก็คือมีเพิ่มทั้งหมดเลยอะแล้วเจ้าหนี้เพิ่มอันไหนล่ะ หนี้สินเพิ่มอันไหนล่ะ ก็คืออันนี้ถูกไหมคะ ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องมีเพียงข้อเดียวก็คือข้อสองนะคะ คือข้อที่ถูกต้อง อ่ะ โอเค ผ่านนะคะ ข้อนี้ อ่า ต่อไปนะคะ ข้อที่แปดนะคะ อ่ะ เขาถามว่าเมื่อจ่ายชำระหนี้สินจะมีผลกระทบต่อสมการบัญชีคือ อ่ะ เมื่อจ่ายชำระหนี้สินนะคะ อันนี้ keyword นะคะ อ่ะ วิธีเดิมเลยนะ เราก็ลองมาบันทึกบัญชีดูนะคะ อ่ะ ตั้งเดบิตเครดิตไว้ก่อนเลยนะ โอเค อ่ะ เมื่อจ่ายชำระหนี้ อ่ะ เราเราลองคิดดู เราเวลาเราจ่ายชำระหนี้อะไรจะลดลง เงินถูกไหมคะ อ่ะ เงินจะลดลงก็คือเงินสด หรือว่าเงินฝากก็ได้นะคะ อ่ะ แล้วอะไรจะจะชำระหนี้จะเกิดอะไรขึ้น หนี้สินเราเป็นไง หนี้สินเราลดลงถูกไหมคะ หนี้สินเราลดลง เจ้าหนี้เราก็ลดลงด้วยเช่นกันนะคะ ฉะนั้น โจทย์ตอบตอบแค่นี้เลยค่ะ ที่แน่ๆคือ อ่ะ เราก็มาวิเคราะห์นะคะ โจทย์เขาว่าไง หนี้สินลดลงถูกไหมคะ หนี้สินลดลงจะอยู่ด้านเดบิตถูกไหมคะ อันนี้ถูกต้องนะ อ่ะ ส่วนของเจ้าของลดลง อันนี้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่นะคะ อันนี้อะไร สินทรัพย์ลดลง อันนี้ไม่เกี่ยว อ่ะ อันนี้ถูกต้องนะคะ สินทรัพย์ลดลงถูก ตัวข้อนี้ หนี้สินลดลง อันนี้ก็ถูก อ่ะ ฉะนั้น ข้อนี้ก็คือถูกต้องข้อนี้เลย เจอแล้วนะคะ ข้อหนึ่งถูกต้องนะคะ เมื่อกี้โทษทีนะคะ ทำมาข้ามมาที่ข้อสองก่อนเลย <laughs> พูดง่ายๆก็คือเวลาสินทรัพย์ลดลงเนี่ย มันจะลดลงทางด้านเครดิตนะคะ อย่างเงินสดลดลงอย่างเงี้ย มันต้องลดลงทางด้านเครดิต เวลาเพิ่มขึ้นมันจะเพิ่มขึ้นทางด้านเดบิตถูกไหมคะ ส่วนหนี้สินก็เช่นกัน มันจะตรงกันข้ามกับสินทรัพย์นะ หนี้สินถ้าเพิ่มขึ้นนะ มันจะอยู่ทางด้านเครดิตนะคะ ส่วนถ้าเมื่อไหร่ที่เราหนี้สินมันลดลง มันจะอยู่ทางด้านเดบิตอย่างข้อนี้นะคะ โอเคไหมคะ ติ้งตอง ต่อไปนะคะ ข้อเก้าค่ะ เขาถามว่าเมื่อเก็บเงินจากลูกหนี้จะมีผลกระทบต่อสมการบัญชีคืออะไรนะ อ่ะ โอเค วิธีนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ลองมาฝึกบันทึกบัญชีดู อ่ะ ตั้ง ตั้งเดบิตเครดิตไว้ก่อนเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ อ่ะ อ่ะ เมื่อเก็บเงินจากลูกหนี้เราได้อะไรกลับมาคะ ได้อะไรกลับมาคะ อ่ะ ได้เงินสดถูกไหมคะ เขาบอกแล้วไงคะว่าเก็บเงิน อ่ะ เงินสดเพิ่มเข้ามาก็คือสินทรัพย์เพิ่มด้านเดบิตนะคะ ต่อไป อ่ะ เก็บเงินจากใครคะ ลูกหนี้ อ่ะ ลูกหนี้คืออะไร ลูกหนี้ก็คือสินทรัพย์เหมือนกัน แต่ลูกหนี้ลดลง ลูกหนี้ลดลงอยู่ด้านอะไร เครดิตถูกไหมคะ โอเค ฉะนั้นสมการบัญชีในข้อนี้นะคะ มันก็จะบอกว่าทั้งสินทรัพย์และ สินทรัพย์ทั้งสองอย่างเลยลดลงทั้งเงินสดและลูกหนี้ก็คือสินทรัพย์ลดแล้วก็สินทรัพย์เพิ่มนะคะ ฉะนั้นในส่วนของข้อนี้ คำตอบที่ถูกต้องคืออะไรเอ่ย ไหนมาหาซิอันไหนที่ไม่ที่ไม่เป็นในส่วนของส่วนของเจ้าของก็ไม่ใช่เนาะอันไหนไม่เกี่ยวกับสินทรัพย์เราตัดไปได้เลยอันนี้มีเจ้าหนี้ก็ตัดลงไป อันนี้ก็ตัดทิ้งได้ อันนี้เข้ายังเข้าเก็บอยู่ อ่าแต่อันนี้มันใกล้ถูกต้องที่สุดนะคะก็คือ สินทรัพย์เพิ่มขึ้นและสินทรัพย์ลดลงตามที่เราวิเคราะห์เลยนะคะ โอเคฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อสองค่ะตึ้งตึง โอเคต่อกันเลยนะคะ อ่ะข้อสิบนะคะอ่ะเขาถามว่า หลักการของระบบบัญชีคู่คืออะไรนะอ่ะ ลองดูกันสิคะว่าคืออะไร อ่ะข้อแรกเขาบอกว่าการจดบันทึกรายการค้าลงในสมุดรายการขั้นต้น หรือว่าข้อสอง การจดบันทึกรายการค้าลงในบัญชีแยกประเภท นะหรือว่าจะเป็นข้อสามการจดบันทึกรายการค้าทุกรายการจะต้องบันทึกบัญชีไม่น้อยกว่าสองบัญชีด้วยจำนวนเงินด้านเดบิตและเครดิตเท่ากันหรือว่าจะเป็นข้อสี่การจดบันทึกรายการค้าต้องบันทึกทั้งสองด้าน คือด้านเดบิตและเครดิตหรือว่าห้าถูกทั้งข้อหนึ่งและข้อสองค่ะ ติ้งตองข้อนี้ก็น่าคิดเนาะ คืออะไรเอ่ย ข้อนี้นะคะ ต้องตอบว่า สามนะคะ การจดบันทึกรายการค้าทุกรายการนะคะจะต้องบันทึกในบัญชีไม่น้อยกว่าสองบัญชีนะด้วยเดบิตและเครดิตเท่ากันนะคะทั้งเดบิตและเครดิตจะต้องเท่ากันเท่านั้นนะคะอันนี้คือ keyword นะคะโอเค สำหรับวันนี้ก็ ขอติว กัน สักสิบข้อก่อนนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาต่อให้นะคะสำหรับท่านไหนที่สงสัยหรือว่า ไม่เข้าใจข้อไหนก็สามารถ พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ